คำเตือนการเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ไม่ถึง 100 วันจริงๆนะครับ ผมทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เอาชีวิตรอด 100 วัน พอเริ่มมาผมก็จะจมน้ำแต่ดีนะผมขึ้นมาได้ เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วสิ ขั้นแรกมาเราต้องหาไม้แล้วก็ตัดไม้ซะ ลืมบอก challenge ของเราก็คือการห้ามเหยียบสีแดงและหาเพชรให้เจอก็คือชนะโอเคได้เจอต้นไม้แล้ว เดี๋ยวขอเวลาตัดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคตัดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมก็เจอแกะตัวหนึ่งก็เลยใช้หมัด smash ของผมต่อยมันรัวๆจนผมสามารถฆ่ามันได้ ขอโทษนะน้องแกะแต่ว่าพี่ต้องกินเนื้อน้องแล้วก็เอาขนน้องมาทำเตียง แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจกับ skin นะครับ ไม่ต้องสนใจมันนะครับ จังหวะนี้ผมก็ได้ craft ไม้แล้วครับผมโอเค ได้ไม้ละ จากนั้นก็ craft พวกโต๊ะ craft แล้วก็ stick มา หลังจากนั้นก็วางโต๊ะ craft ตึมโอเคได้แล้ว จากนั้นเราก็คว้าพวกขวานแล้วก็ที่ขุดนะครับผมแล้วก็ craft stick นิดหน่อย แล้วก็ทำเป็นพลั่วนะ ได้ละ และในขณะนั้นระหว่างที่ผมกำลังกระโดดวางบล็อกไม่โดนเล่นอยู่ ผมก็นึกว่า เอ้ย เราต้องมีบ้านสักหลังและ ผมก็เลยทำการคิดจะขุดดินและเอาไปต่อฐานเกาะอื่นที่มันดูมีทำเลมากกว่านี้นะครับ อย่าลืมกฎของเรานะ ห้ามโดนสีแดงนะ โอเคนะ เราต้องหาเพชรนะครับ แล้วก็ ขุดดินไปก่อนเลยขอกดขุดดินนะครับผมจะต่อไปหาทำเลแถวนี้นะ ซึ่งผมว่า เอ้ย มันไม่มีอะไรสีแดงหรอกนอกจากพวกดอกไม้สีแดง ดอกไม้สีแดง แล้วก็พวก block of redstone ขนแกะสีแดงอะไรเงี้ย แล้วก็พวก ตอนที่มันเจอเจ็บนะครับ แล้วห้ามไปชนมันนะ ไม่งั้นเราก็แพ้เลย ผมก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่สนใจทั้งนั้นแหละ โอเค โอ้ยบล็อกผมหมดว่ายน้ำซะเลย <laughs> ฮ่า ขี้โกงไม่แหละผมเนี่ย แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นท่านผู้ชม คือผมว่ายน้ำอยู่ดีๆเว้ย ผมก็ไม่สังเกตบล็อกข้างหน้าใช่ไหม อยู่ดีๆ อ้าว ดอกไม้มา เรียบร้อย ผมแพ้